สวัสดีครับ ผมอ่ะชื่อบัค ส่วนเพื่อนผมอะนะ ชื่อโก ไอเนี่ย บุคลิกอะกวนตีนขี้เล่น แต่มันเป็นคนจริงจังกับความรักมากเลยนะครับ ครั้งเนี่ย มันก็มีความรักเหมือนกัน แต่เป็นความรักในความลับ รักในโลกออนไลน์สำหรับผมอะนะ <laughs> ผมคิดว่าแม่ง ไม่มีอยู่จริงหรอก เพื่อนผมอะ เพ้อฝันเกิน
หมดเวลาแล้วเธอคง ต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจ ยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอ ยังไม่รู้
เฮ้ยบังเล่นไปก่อนนะ
พูดไม่ได้
แฟนกูทักมาว่ะ
ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ
คุยเสร็จแล้ววะว่าจัง
เออโอ้ยเฮียออกไปข้างนอกเขาไม่ยอมตอบกูเลย
จะตอบเลยนั่งเล่นกีตาร์อยู่
ฮะมึงว่าอะไรนะ
เฮียอะไรหูฝาดปะเนี่ย
เออหูคงฝาดจริงแหละ เฮียกูเซ็งว่ะ ทำไมเขาไม่ยอมตอบกูเลยวะ
กูถามจริงเหรอโก มึงคุยกับเขานานยังเนี่ย
นานแล้วนะเว้ย ปีกว่าได้ละมั้ง มึงเชื่อปะไอ้เหี้ยหน้าเขาอ่ะกูยังไม่เคยเห็นเลย
ถามจริงมึงบ้าปะเนี่ย
เออจริงแม้แต่กล้องอ่ะเขายังไม่เคยเปิดกับกูเลยนะเว้ยเขาไม่ยอมเปิดบ้านเขากูยังไม่รู้เลยไม่รู้เหี้ยอะไรกับเขาสักอย่างหนึ่งมึงเชื่อปะ
เฮ้ยโก กูว่ามึงจริงจังไปปะวะ มึงคุยกันเนี่ยเป็นแฟนกันยังไม่ได้เป็นเลยหน้าไม่ได้เจอเลย
เออ งั้นกูทำไงได้วะไอ้เหี้ย กูรักเขาไปแล้วนะเว้ย
บ้าไปแล้วไอ้ที่นี่บ้าไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว
เอ้า ไปไหนอะไอสัตว์รอกูด้วย
ปัญญาอ่อนยิบหายเลย พูดคุย จะอ้วกเลย พูดมาได้ไงมึงเนี่ย
รักเขาวะผมรักเขาวะ เปิดเพลงเลย
เปิดไอ้เหี้ยโทรศัพท์อยู่
เบื่อว่ะ เขาไม่รักกูเลยวะทำไมเขาไม่มาเจอกูสักทีวะเพื่อน
มึงคุยกับเขานานเงี้ยมึงคิดว่าเขามีตัวตนไหมเนี่ย
ก็ต้องมีดิเฮียไม่งั้นเขาจะมาตอบแชทกูได้ไงมึงบ้าหรือเปล่า ผีมั้งเฮียมาตอบกูเนี่ย
ไม่ใช่กูหมายถึงแบบว่า มึงไม่กลัวเขาแบบปลอมรูปหรือว่าปลอมอะไรอย่างเงี้ย ที่อะไรก็แล้วแต่เงี้ยมาหลอกมึงวะ
ไม่หรอกไอ้เฮียเขาคงไม่ใจร้ายอะไรขนาดนั้นหรอก
มึงคุยกับเขานานขนาดเนี้ยมึงจริงจังกับเขาระดับไหนเนี่ย
ก็จริงจังอ่ะก็ กูก็รักเขาอ่ะ อยากดูแลอยากอะไรอย่างเงี้ย มึงแม่งคนไม่มีความรักมึงไม่เข้าใจหรอก
โอ้โห ไอพ่อคนรักจริง สาธุกูขอให้โดนหลอกสักทีเถอะวะไอ้เหี้ย
แน่นอน โอ้
เป็นบุญตากู
มึงแช่งกูเลยนะฮะสักทีไหมเพื่อน
ไอ้กบขวดขวดขวดไอ้สัส
สักทีไหมเพื่อน
ขวดโอ้โหไอ้เหี้ยนี่
ไอสัตว์ไปเลยมึงไปเลยไอสัตว์มึงไปเลย มาดูหน่อย
เออเอาละ อ้าวคุณโก ไปไหนมาครับเนี่ยไอ้หน้าไอ้ตาไปไหนกัน
เฮียช่วงนี้ทั้งเซ็งว่ะเขาไม่ตอบกูอีกแล้วอ่ะเพื่อน
เป็นไงกูบอกแล้วไม่เชื่อกู
เขาแค่ยุ่งๆละมั้งมึงเชื่อกูเดี๋ยวไม่เป็นไรกูรอได้
แหมแหละรอมาเป็นปีหน้าไม่เคยเจอรออีกสัก2-3 ปีคงไม่เป็นไรหรอกมั้งกูว่า
มึงตลกปะเนี่ย เฮียคนยิ่งเซ็งอยู่นะเว้ย
อ่าเยี่ยเข้ามาก่อนกินเหล้าไหมแก้เฮิร์ตสักหน่อยไหม
ไม่เอาอ่ะเฮียไม่อยากทำอะไรเลยว่ะกูขอเข้าไปนั่งในได้ปะ
อ่าเยี่ยเข้ามาก่อน
โคตรเซ็งเลยว่ะ
เซ็งใช่ไหม
ดิ กูจะต้องรอเขาทักมาอีกนานแค่ไหนวะเนี่ย
ไอ้โกกูว่ามึง ตัดใจเถอะวะเฮียกู ไม่อยากแกล้งมึงแล้ววะ
แกล้งเหี้ยอะไรของมึงวะ เฮ้ยเฮียเขาทักกูมาว่ะ เฮ้ยแต่ทำไมคำพูดเขาแปลกๆวะ
เขาทักมึงว่า หวัดดีเสือปะ
เออใช่มึงรู้ได้ไงอ่ะ
ชื่อเฟซน้องนุ่นปะล่ะ
เออใช่ ไอสัตว์อย่าบอกนะ มึงเล่นเฮียอะไรของมึงเนี่ยไอสัตว์
เฮียกูเพิ่งรู้เนี่ยว่าเวลาว่างชอบนั่งสมาธิเหรอ
เว้ย สัตว์ เฮียมึงเล่นไม่รู้เรื่องเลยนะเว้ยเอาจริง
ไอ้เหี้ยอะไอ้เหี้ยก็มึงเล่นไม่สนใจเพื่อนฝูงเลยอะ ไม่รู้ใครเป็นใครมีตัวตนบ้างเปล่าก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เฮียกูแม่งคนจริงจังนี่หว่า แต่ว่าแต่ ตอนที่เล่นกีตาร์มึงทักมาหากูได้ไงวะ
กูมีวิธีของกูแล้วกันอะ
ไอ้บัค
เอาเฮ้ยต๋อง
เรียกกูมามีอะไรวะ
เฮ้ยกูวานอะไรมึงช่วยหน่อยดิ
อะไรวะ
มึงช่วยทักเฟซเพื่อนกูคนนี้ไปหน่อยดิวะ
ได้ดิเพื่อน
กะจะสั่งสอนมันหน่อยขอบใจมากเพื่อน
จัดไป
กูอะ ไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งนะเว้ยกูแค่อยากจะสั่งสอนมึงเฉย ว่าอย่าเชื่อใจใครมากไม่งั้นมึงจะเจอแบบเนี้ย กูเตือนก็ฟังๆหน่อย
นี่ขนาดไม่ได้ตั้งใจเนี่ยไอ้เหี้ย เออไอ้เหี้ยกูจะระวังตัวให้มากกว่านี้จะไม่เชื่อใครง่ายๆอ่ะ
เออดีละ ว่าแต่ รอบหน้าชื่ออะไรดีวะช่วยกูคิดหน่อยดิ
ยังไม่จบอีกไอ้สัสฮะ
นี่แหละครับความรักในความลับ